ครับ แฟนบอลเยอะอยู่แล้วฮะ ก็เริ่มเกมการแข่งขันนะครับผมสำหรับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับ ได้ลุยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายตะลุจองขึ้นมาลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับ โอ้โหชาตรีฉิมทะเลครับ โอ้ลูกนี้แก้ตัวได้สำเร็จครับชาตรีฉิมทะเลนาทีที่16ครับ
มาจนได้ครับจังหวะของบางกอกกล๊าสเนี่ยต้องบอกว่าคุมเกมของตัวเองได้10นาทีกว่าครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาได้ประตูออกนำสมใจใน
ตอนนี้ธีรทรเปิดบอลเข้ามาหน้าประตูแล้วก็ลูกนี้ได้มงโอ้โห แม่เกือบไปนะครับ
จังหวะอีกครั้งครับของ นักเตะชาวสเปนรายนี้ครับดาวซันโบประจำทีมดูครับเปิด กลับกันเลยนะครับลูกฟรีคิกลูกนิ่งของบุรีรัมย์เนี่ยดูจะกดดันได้ดีกว่าด้วยแล้วก็ทำได้
แต่ว่า ปทุมเตะสวนขึ้นไป ได้เปิดเข้ามาแม่โอ้ลูกโมงยังใช้ได้ครับอุ้ยลูกนี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห เข้าพวดไปหน่อยครับ แม่ มิเชเลนี่ไปโวยวุฒิสินก็โดนใบเหลืองไปครับ มาลุ้นจังหวะจุดโทษนะครับ ออสมาอิบาเนส ลูกนี้โอ้โหนาริศไปถูกทางแต่ไม่ทันครับ
ยัง 100% อยู่นะครับออสมาอิบาเนสได้ยิงเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเข้าตลอดครับ ก็มี ทักษะในจังหวะทำประตูนี่ครับสะใจเลยนะครับประธานสโมสรครับเนวิน ชิดชอบ
นะครับผม1-1ครับ เกมผ่านมา ได้31นาทีครับ นาริสนี่ไปถูกเลยนะครับแต่ไม่ทันนะครับ
ยิงแรงครับดูจังหวะนฤทธิ์ อ่านออกครับเท้าซ้ายนี่อ่านจังหวะยากนะครับออสมาแล้วดูครับพยายามจะสุดตัวแล้วบอลแรงจริงๆครับ
ครับ คือทิศทางนี้เดาถูกแล้วแต่ว่าไม่ทันครับยิงได้น้ำหนักแล้วก็ ทุกอย่างนี่สมบูรณ์แบบครับ ต้องชมงั้นเลยนะ นี่ครับแปรเน้นๆเลยครับโอ้โห ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าไปบริเวณกรอบเขตโทษนี่อันตรายนะครับหรือว่ามีเหลืองติดตัวอยู่แล้วต้องระวังครับเอาลูกนี้ได้มงโอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับคาเมโลกอนซาเลสครับมงเชสตรงนี้เข้าไปครับ โอ้โห
กลับมาจนได้ครับจังหวะของบุรีรัมย์
2-1แล้วนะครับ คาเมโลกอนซาเลสนี่ คือในช่วงต้นครึ่งหลังก็มีโอกาสโมงแบบนี้นะครับหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็นี่ เนี่ย คือถอยตำแหน่งลงมาแล้วก็โมงครับ สุชาวครับเปิดเข้ามาแล้วก็โอ้โห โมงนี้นี่ตกพื้นก่อนนี่ นาริสนี่หมดสิทธิ์เลยครับ
นี่ครับ โอ้โหมาโดนซะเองจังหวะโจมตีด้านข้างครับบางกอกกล๊าสลองมาหลายครั้งเจอบุรีรัมย์ครับ โอ้ลูกกลางอากาศนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเล่นดีทุกคนบุรีรัมย์แล้วก็จังหวะนี้เป็นกาบโรกอซาเลสครับ
2-1แล้วนะครับมาที่ จิรวัฒน์ได้บอล นี่เปิดพยายามจะให้ทะลุช่องขึ้นมาเติมมาดีด้วยครับคาเมโล หลอกล่ออยู่ดึงจังหวะเปิดไปหน้าประตูนี้ได้มงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แม่ ไคฮิราโนะนะครับ ทำให้ทางด้านบุรีรัมย์นำเป็น3-1ครับ
โอ้แม่ยิง3ประตูรวดครับโดนนำไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมาเบิ้ล3ครับแล้วดูจังหวะนี้ต้องชมทั้งจิรวัฒน์แล้วก็คาเมโรกอซาเลสที่ดึงจังหวะหลอกและชิปไปได้สวยครับ วันนี้สูง170เซนติเมตรได้มาได้โมงนี่ครับฮิราโนะ
เหมือนลูกสูตรเลยครับคือออกมาด้านข้างครับแล้วก็ดึงจังหวะรอเพื่อนครับเนี่ยเหมือนหลุดมาคนเดียวครับแต่ว่าไม่เลี้ยงลุยเข้าไปครับ รอเพื่อนนิดหนึ่งก็แหมเนี่ยครับเสียเหลี่ยมเลยครับเข้าพวดแล้วก็เรียบร้อยครับมาตามนัดเลยครับไคราโนะนี่ มงเข้าไป เนี่ยปีชาติพวดครับจะจิ้มบอลแต่ว่าไม่ได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้
แล้วนี่ครับตัวประกบวสันต์โฮมเสนนี่ขึ้นไปสูงลงไม่ทันจังหวะเปิดบอลยาวของบุรีรัมย์ครับ โอกาสใกล้มาแล้วครับสถิติหน้าใหม่ของถ้วยใบนี้ครับแชมป์3ปีติดต่อกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์มากที่สุดในรายการนี้นับตั้งแต่ในยุคเก่านี่ครับเป็นราชประชานะครับได้5สมัยกว่าไม่ได้
มาต้องดูว่ามี จังหวะ
ดูเหมือนจะ
น่าจะโดนใบเหลืองด้วยนะครับ นี่ครับ
ถ้าใบเหลืองนี่เป็น2เหลืองนี่ครับ โอ้โกรันซูบาร่านี่ครับ โดนใบแดงครับโดนใบเหลืองที่2เป็นใบแดงนะครับโกรันซูบาร่า
คือหงุดหงิดทั้งเกมครับ
แล้วดูแล้วจังหวะที่เขาโดนใบเหลืองทั้ง2จังหวะเนี่ยเป็นการเถียงผู้ตัดสินทั้ง2ครั้งลงมาเล่นแทนครับ
โอ้โหนี่มาปุ๊บหลุดเลยครับ โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับแม่ สกัดไว้ได้ครับเรโดดอสซันโตสครับโอ้โห ไม่งั้นเนี่ยคาเมโลจะยิงประตูที่2ของตัวเองได้นะครับ
โอ้และลักษณะอย่างนี้ครับจริงๆนี่ต้องไม่เหลืออะไรครับต้องชมดอสซานโตแล้ววิ่ง speed เต็มแรงเลยครับสุดท้ายนี่ช่วยทีมได้ด้วยครับ
นี่
โอ้เกือบโดนประตู
แม่พยายามจะหลอกครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนอยู่ครับ
ธนสิทธิ์ไปปล่อยหลอกครับแล้วดูหลุดยาวเลยครับคาร์โรกอซาเลส
คาเมโลแตะบอลยาวไปครับ แม่ แล้วก็เจ็บไปเองครับ
นฤทธิ์ทวีกุลฉุนครับออกมาคาเมโรไม่ได้ยั้งนะครับจังหวะที่นฤทธิ์ออกมาตัดแล้วคาเมโรก็พยายามจะใหญ่เท้าไปสะกิดบอลเปลี่ยนทางครับ ผู้ตัดสินให้ลูกได้ฟาวล์ครับของบางกอกกล๊าส
ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับก็ปรากฏว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับชนะบางกอกกล๊าส FC ไป3-1นะครับโดยเกมนี้นี่เป็นบางกอกกล๊าสที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับในครึ่งแรกครับนาทีที่16ชาตรีฉิมทะเลหลังจากนั้นครับบุรีรัมย์ไปได้จุดโทษนะครับนาทีที่31จากออสมาอิบานเนสนะครับแล้วก็ครึ่งหลังนี่มายิงอีก2ประตูนะครับผมในนาทีที่53ครับคาเมโลแล้วก็นาทีที่59ครับไคฮิราโนะนะครับก็ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้เป็นสมัยที่3แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
มอเปลี่ยนชื่อลึกนะครับผู้ควบคุมการแข่งขัน
และรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ MVP ประจำการแข่งขันฟุตบอลมูลที่ไทยคม FA ครับในครั้งนี้
นะครับรางวัลต่อไปครับนักเตะยอดเยี่ยม ประจำ
เป็นผู้เล่นจากสโมสร
ทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะฮะ
ต้องลุ้นครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นี่ครับ
บุรีรัมย์อีกแล้วนะฮะ
หมายเลข 7 คาเมโลกอนซาเล
แล้วครับผมก็เป็นคาเมโลกอนซาเลสครับ วันนี้
ขอเรียนเชิญคุณวิชัยล้ำสุทธินะครับมอบถ้วยรางวัลและเรียนเชิญ
ยิงประตูได้ด้วยครับผม
โอ้ปีที่แล้วเป็นอภิเชษฐ์
คุณอารักษ์พรประภากรรมการบริหารบริษัท AP Honda จำกัด
พุตตะนะครับเงื่อนไขของสโมสร บุรีรัมย์เนี่ยไม่ว่าใครจะได้รางวัลใดก็ตามนะครับจะมีการ
PCX
ขายรางวัลนั้นแล้วก็เอาเงิน
150 มูลค่า 80,000 บาท 1 รางวัลครับ
มูลค่าของมาหารเฉลี่ยกันทั้งหมดในทีมนักเตะนะครับ
ครับผม นี่ครับ ได้รับรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมครับ คุณวิชัย ล้ำสุทธิครับมอบ ถ้วยรางวัลแล้วก็คุณอารักษ์พรประภาครับกรรมการบริหารบริษัท AP Honda มอบรถจักรยานยนต์ Honda PXC 150 นะครับ เนี่ยมูลค่า 80,000 บาทนะครับผม
ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ได้แก่ผู้ฝึกสอนจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมเนนเดสกาเซีย
นะครับผมก็เป็นไปตามอย่างที่คาดคิดนะ ก็ต้องเป็นทีมแชมป์อยู่แล้ว
มาคุมทีม
ขอเรียนเชิญคุณวิชัยล้ำสุทธินะครับมอบถ้วยรางวัลและเรียน
4 เกมในถ้วยนี้ได้ผู้สอนยอดเยี่ยมเลยนะฮะแต่
ใช่ครับผม
เชิญคุณอารักษ์พรประภานะครับ
ก็ จะว่าไปแล้วเขาก็คือคนที่ทำให้ทีมได้แชมป์นั่นเองนะฮะ
มอบรถจักรยานยนต์ Honda PCX 150 มูลค่า 80,000 บาทอีก1รางวัลครับ
ใช่ครับผมเมนันเดสกาเซียนะครับ กุนซือชาวสเปนนะครับ
โอ้อรรถพลบุษบาคม ปีที่แล้วเนี่ยในปีนี้ได้แค่รองแชมป์ต้องมานั่งดูกาเซียรับถ้วยนะครับ
ใช่ครับผม ต้องยอมรับว่าวันนี้เขาก็วางแผนมาดีด้วยครับโดนนำไปก่อนนะครับ 1-0 แล้วกลับมายิง3ประตู
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับ
รวดนะครับผมโอ้โห ก็ถือว่าเป็นกุนซือที่น่าจับตามองครับ
โอ้
มาคุมทีมนี่ทีมได้แชมป์2แชมป์แล้วฮะ
สองแชมป์แล้วนะครับฝีมือเขา
และรางวัล
ลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการมอบ ถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับก็มีทางด้าน คุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นผู้มอบอันนี้มอบเงินชนะเลิศก่อนนะครับ
และขอเรียนเชิญคุณทรงศักดิ์เปรมสุขมอบเงินรางวัล 3 ล้านบาทให้กับทีมชนะเลิศ
คุณทรงศักดิ์เปรมสุขนะครับมอบ 3 ล้านบาท นี่ครับมา3 ล้านบาทนะครับผม
และขอเรียนเชิญคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศมูลนิธิไทยคม FA คัพ 2013 ให้กับลูกชาวนกนุ่มกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
นี่ครับมอบให้ ก็ แสดงความยินดีนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลมูลนิธิไทยคม
ครับ
FA ครับมาครองได้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของการแข่งขัน ในฟุตบอลน็อกเอาท์ของเมืองไทยนะครับผมก็ หลังจากนี้ไปก็ต้องติดตามดูครับ พวกเขา ยังมีโปรแกรมอีกหนึ่งรายการนะครับ
ครับในส่วนของโตโยต้าลีกคัพนะครับจะเข้าชิงชนะเลิศพบกับราชบุรีมิตรผล FC เป็นคู่เดิมเมื่อปีที่แล้วครับ
ใช่ครับผมก็การถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุน
บุรีรัมย์โอเล่ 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 คือบุรีรัมย์